สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า ความอร่อยมาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าจ้า แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าผัดแบบหอมๆ เลยค่ะ ใส่ปลาย่างลงไปค่ะ มีพริกทอด มีหอมแดง มีกระเทียม ผักสมุนไพรเต็มคาราเบล หอมๆ แล้วจ้า หอมๆ แล้วจ้า เชิญชมได้เลยจ้า พี่ชื่นมีเครื่องใส่เยอะแยะเลยนี่ค่ะ พี่ชื่นจะโรยไอ้อันนี้ไปเลยนะคะ ข่าตะไคร้ค่ะ ข่าตะไคร้กระชายนะคะ โรย แต่อย่าผัดไฟแรงนะคะ ถ้าไฟแรงจะไม่ดีเลยค่ะ น้ำพริกเขาจะดำไม่สวยเลยค่ะ ห้ามผัดไฟแรง ไฟแรงเด็ดขาดนี่ค่ะ เต็มคาราเบลเลยล่ะ นี่ค่ะ ผัด อันนี้พี่ชื่นผัดมานานเลยนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ต้องผัดให้เขาร่อนในกระทะเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเลยค่ะ หอมหอม หอมหอม หอมชื่นใจมาแล้วจ้า หอมชื่นใจมาแล้วจ้า เนี่ย เดี๋ยวพี่ชื่นก็จะเติมอันนี้ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยหอม ต้องผัดให้แห้งเลยนะคะ ให้ผัดให้แห้ง ให้เครื่องร่อนเลยค่ะ เครื่องในกระทะเราเนี่ยให้เขาร่อนเลยนะ แต่ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ แต่น้ำมันไปนิดเดียวพอ แล้วเราใช้คั่วเอา เพราะเราใช้เทฟลอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เต็มคาราเบลเลยล่ะ ค่ะ หอมๆ ค่ะ ฝากไว้นะคะ อีกหนึ่งเมนูค่ะ รับรองอร่อยค่ะ สูตรพี่ชื่นอร่อยแน่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ